อ่ะก็กลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับสำหรับเช้าวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมวันนี้ฮานอยก็มีมาฝากเหมือนเดิมส่วนลาวสตาร์ขอหยุดอีกสักวันหนึ่งนะครับแต่เมื่อวานนี้ ดูเหมือน สูตรเขาจะเดินแต่ว่า เวลาเจาะกลัวเขาไม่มานะครับก็รอดูอีกนิดนึง นะผมอาจจะ ผมอาจจะเจาะลาวสตาร์ไปคู่กับสตาร์วีกาชาตินะขอดูสามแนวทางนี้อีกนิดนึงนะครับอาจจะเจาะรวมสาม แยกลาวไปเป็น สตาร์กาชาติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับตรงนั้นนะ รอรอดู <laughs> รอสังเกตการนิดนึงส่วนฮานอยเมื่อวานนะครับที่ให้ไปก็ ดีใจคนที่ตามนะเมื่อวานนี้ <laughs> เออก็ก็มาดีนะครับเด่นกระจุยเหมือนกันนะตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมาดีขนาดนี้นะครับ เฉพาะกิจเมื่อวานแปดสี่แปดสามนะครับตรงนี้ไม่มีนะครับกิจไม่มาส่วนกาชาติ เจ็ดเจ็ดกับสองหกเด่นไม่มานะครับสองหกตัวที่เจาะมาตัวกลับนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกาชาตินะครับ กาชาติ อ่ะ ไปพิเศษออกหนึ่งห้าหกสี่อ้าว ตัวเน้นผมเลยนะหนึ่งห้า <laughs> ออกบนสองหนึ่งห้านะครับเก้าห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งออก สองตัวนะครับอืมเอาแปดเอาเก้าใส่ให้หน่อยสักตัวหนึ่งก็ได้นะ พิเศษมาจนได้นะครับ ห้าหนึ่งตัวเน้นเลยนะก็พิเศษ แล้วก็ ล่างหกสี่ใช่ไหมพิเศษ ล่างหกสี่ไม่มีเจาะหกสี่ให้นะครับเมื่อวานรู้สึกว่า ตัวเดิมๆนี้มา มา สองสาม วันติดแล้วนะตัวเดิมพิเศษ เข้าตัวหกนะครับหกสี่มีแต่ห้าหกนะครับ แล้วมีสามัคคีขโมยไปด้วย <laughs> สามัคคีนี่ตัวเจาะผมมามาบ่อยนะครับ เมื่อวานก็หกเก้านะสองหกเก้าเนาะตัวที่เจาะเน้นให้ ไปออกสามัคคีเนี่ยโดนขโมยไปบ่อยหลายรอบเหมือนกันนะหลายทีแล้วหลายวันนะ ส่วนปกติที่ผมเน้นเมื่อวานอืมวันก่อนจับศูนย์เก้าหก เก้าหกศูนย์ให้อยู่นะครับเมื่อวานบนเก้าหกศูนย์ซึ่งหกศูนย์เมื่อวานนี้เออรู้สึกว่าจะมา มาหลายรอบอยู่นะ หกศูนย์เมื่อวาน มีแต่หกหนึ่งนะครับโอ้โห หกหนึ่ง มาหกศูนย์ซึ่งไม่ได้เจาะให้นะครับก็มาเด่นนะครับบก หก เก้าหกศูนย์นะเมื่อวานผมมองหลักร้อยไปที่เก้าเหมือนกันนะครับ ส่วนล่างออกไปที่สองห้านี่ห้าสองตัวเน้นเข้าตัวกลับนะครับล่างนะ ก็ห้าสองตรงนี้ นะปกติ ห้าสอง นี่ก็ผ่านนะครับเน้น ตัวเน้นห้าตัวห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก หกหนึ่ง หกสอง ผมก็มองไว้ที่ถ้ารองอาจจะเป็น ห้าเก้า หกเก้าเนาะก็เก้าหกศูนย์ เกือบแตกบนล่างนะแต่เด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับเมื่อวานปกติ วี ไอ พี นะครับเมื่อวาน วี ไอ พี อืม ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์หกเนี่ยอืมถ้าเจาะศูนย์หกในสองรอบเลยนะแล้วก็สี่หกนี่ก็ซ้ำตัวเดิมอีกแล้วเหมือนนะ สี่หก นี่ก็มาตัวนี้นะครับ สี่หกไม่อ่าเด่นหกบนล่างเลยศูนย์หก สี่หก พัฒนาหกสี่เนี่ยพัฒนายังมีหกสี่อีกเนี่ยสามรอบเลยว่างหกสี่ สี่หกเนี่ย เออแล้วก็ข้างบนเจ็ดเก้าห้านะครับมาเด่นเก้านะ เก้าห้าผมมีไหม มีสิตัวเน้นนี่ไง นะครับเก้าห้า อันนี้ออกไปที่พัฒนานะครับ อ่ะสรุปตัวเจาะเข้ากาชาด พิเศษปกติพัฒนาสี่รอบนะครับหนึ่ง สอง ก็ออกตัวเน้นไป สองตัวไม่ได้เน้นหกสอง ห้าสองแต่ไปเน้นที่รอบปกติอยู่ห้าสองนะครับก็มาตามนั้น เออเฮ้ยปกตินี่ มาดีหลายวันแล้วนะครับ <laughs> หลายคนตามปกติ นี่ห้าหกเมื่อวานกระจายจริงๆนะเด่น อ่ะทีนี้มาดูกันสำหรับวันนี้นะครับจะมาอีกหรือเปล่านะ วันนี้ฮานอยฮานอยผมวางไปที่ วันพระด้วยนะวันนี้ เออ <laughs> ลาวพัฒนาจะมีแปดเก้าว่ะ วันก่อนก็แปดเก้าเต็มๆเลยนะ ฮานอยวันนี้เขาจะเด่นไปที่ นะสี่ห้า วันนี้มันเด่นสี่ห้าหกอ่ะ สี่ห้าหก ตัวเจาะมีอะไรบ้างครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ดแล้วก็ ห้าเก้านะครับ สามตัวผมวางไว้ที่ เก้าห้าศูนย์กับ ศูนย์สี่หกนะครับ ชุดเน้นก็จะมี สี่หก ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าเจ็ด สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง นะครับ สามตัววางไว้ชุดนี้ สองชุด เด่นรอบนะครับเด่นรอบก็จะมี กิจ กิจจะเด่นไปที่ ห้าหกอ่ามีได้นะครับ ห้าหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งไม่มีห้าสองไม่มีห้าหนึ่งห้าเก้า เออห้าเจ็ด ก็ลุ้นกันไปนะครับ กาชาดจะเด่นที่ หนึ่งสอง นะครับ พิเศษ สี่ห้า ปกติ สี่ห้า วี ไอ พี ห้าหก พัฒนา ศูนย์หนึ่ง อืม ก็ตามนี้ส่วนดาวนี่น่าจะมีอ่ะจุดนี้ พิเศษ ปกติ V มีห้าไหมอาจจะมีนะครับ พัดนี่ก็อาจจะห้าศูนย์ก็ได้ อาจจะเป็นศูนย์ห้าหนึ่งห้าอะไรประมาณนี้ นะ ก็ลองลุ้นนิดๆนะครับกาชาตินี่หนึ่งสองเจาะได้ไหมก็ได้พอได้อยู่นะครับ เออ ตามนี้ก็จะเน้นที่พิเศษกับปกติ นะ เป็นหลักวันนี้น่าจะมี <laughs> เออส่วนปกติผม <coughs> เจาะอะไรเพิ่มหรือเปล่า ปกตินะครับอันนี้ก็ยกจากปกติแล้วก็พวกพิเศษพวกอะไรมาคัดสรรนะครับ อืม ปกติเขาจะเด่นที่ ก็จะมี สี่ ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก นะครับ สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะครับนะ ปกติ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ชุดเน้นนะครับก็จะมี สี่หก ห้าศูนย์ ห้าหก สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง นะครับนี่ ชุดเน้นเขานะ สามตัวสามตัวผมให้ไปที่อุ้ยสามตัวมันเด่นอยู่สองนี้เลยนะ สามตัวถ้าไม่ไปรอบพัดรอบอะไรก็อาจจะมาที่ ตรงนี้แหละ ศูนย์ สี่ หก กับ เก้า ห้า ศูนย์ นะครับก็ให้ให้ชุดนี้ด้วยนะครับสามตัวผมก็มองไว้ที่ปกติด้วยนะ เออ มันก็อาจจะมีศูนย์ติดขึ้นมาให้เด่นนะ นะปกติเพราะว่ามันอาจจะส่งไปถึงนี่รอบนี้อาจจะมีศูนย์หรือหนึ่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีเก้าตรงนี้อาจจะไม่ได้จับห้าเก้าให้นะแต่สามตัวผมจับหลักร้อยไว้ที่เก้าห้าศูนย์ด้วยเพราะเมื่อวานออกเก้าหกศูนย์ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็น ห้าศูนย์ตัวนี้ก็ได้ <laughs> เออโอเคนะครับปกติวันนี้ขอให้แตกอีกนะเจาะแปดตัวไม่มีตัวกันนะครับ น่าจะไม่เบิ้ล <laughs> ขออย่าเบิ้ลนะถ้าเบิ้ลนี่ก็จะเป็นตัวสี่สี่ห้าห้านี่แหละ อ่ะโชคดีทุกคนสำหรับใครที่ตาม ฮานอยวันนี้นะครับ ขอให้มาตัวเน้นอีกนะครับสำหรับปกติซึ่งหลายคนจับตามองดีดีมากเลย <laughs> โชคดีนะครับคลิปถัดไปลาวพัฒนานะครับผม สวัสดีครับ